น้ำยา Medium Cut Polish เบอร์ 2004 ฝาเหลือง ตัวนี้เป็นขัดระดับปานกลาง ให้ค่าคัดหรือค่าการขัดอยู่ที่เบอร์ 5 ให้ค่าความเงาอยู่ที่เบอร์ 8 ตัวนี้เหมาะสำหรับรอยไม่มาก จบงานได้ ถ้าในกรณีต้องการขัดขั้นตอนเดียวรวดเร็วและรอยไม่มาก แลคเกอร์ทั่วไปแลคเกอร์นิ่มแลคเกอร์แข็งที่รอยไม่มากใช้ได้ครับ เบอร์ 2004 ฝาเหลืองกับฟองน้ำสีเหลืองด้วยเครื่องขัดระบบ DA 5 นิ้วรุ่น P115 นะครับ เรามาดูกัน ผมจะใช้รอบตักเกลี่ยน้ำยาจนทั่ว หลังจากนั้นผมใช้ประมาณเบอร์ 5 เบอร์ 4 ครึ่ง เบอร์ 5 ครึ่งใช้ได้เลยนะครับ ลักษณะ DA ก็จะเดินช้าๆ เราใช้วิธีการประคองนะครับ 3 รอบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้านนี้ที่เป็น Medium Cut ค่า gloss อยู่ที่เบอร์ 8 อันนี้ one step